มันเหมือนกำลังเดินทางไปหาปี หกแปด อะ เพราะว่าปี หกแปด มันชัดเจนมากว่า คำว่าสงครามระหว่างลิงกับคนน่ะ มันคืออะไรอะ คือตอนนี้มันเหมือนเพิ่งก่อตัวไง
อืมอืมอืม
มนุษย์หลบอยู่ใต้ดิน สามร้อย ปีใช่ไหม โดยที่ลิงปกครอง โดยมนุษย์โง่ลงเรื่อยๆ ลิงฉลาดขึ้นเรื่อยๆ อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมนุษย์อย่างเมเนี่ย ที่โตภายใต้บังเกอร์ โดยที่แบบว่าไม่เคยสัมผัสความอ่อนโยนของลิงอ่ะ ก็จะเห็นลิงเป็นศัตรูตลอดเวลา การขึ้นมาครั้งนี้การมาเจอโนอาห์
อ่า
มันเป็นการแบบ เฮ้ย ใช่ศัตรูจริงเปล่าวะ
อ่า
ถูกสั่งสอนมาตลอด สามร้อย ปีอ่ะ มนุษย์ที่อยู่ในบังเกอร์อ่ะ ถูกสั่งสอนมาว่าลิงเป็นผู้ร้าย
อืม
แล้วเมย์ชัดเจนมากว่าไม่เคยเชื่อใจโนอาห์เลย
อ่า
แม้แต่วินาทีเดียว จะหลับจะนอน แม้แต่ตอนจบอ่ะ ถือปืนมากะจะฆ่าโนอาห์ทิ้งไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่านี่คือความน่ากลัวของลิงไง ลิงฉลาดขึ้นเรื่อยๆ โนอาห์สามารถซ่อมอาวุธของมนุษย์ได้
อืมมันเรียนรู้ได้
มันเรียนรู้แล้วสิ่งที่ผู้ใหญ่ในบังเกอร์สอนเมย์มาจริงนะเว้ย
อืม
การที่มนุษย์จะกลับขึ้นอยู่บนพื้นดินได้เนี่ย ลิงต้องหายไปเท่านั้นไง
มันไม่มีทางที่จะอยู่ร่วมกันได้
ใช่ ไม่งั้นลิงอย่าง Proximus ต้องโผล่มาอีก
อืม
คืออย่างโนอาอาจจะมี แต่มันเป็นส่วนน้อยไง ยังไงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตอ่ะ มันเป็นธีมเดิมไง ธีมของภาคก่อนนะ ยิ่งลิงเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ ยิ่งน่ากลัว
อืม
ถามว่าหมู่บ้านโนอาอยู่แบบธรรมชาติไม่น่ากลัวนะ
พอเพียงพอเพียงเอออยู่แบบพอเพียง
พอเพียง <laughs> แต่ Proximus ดันได้อ่านเรื่องราวของโหมันโบราณ
อ่า
ที่ไอ้มนุษย์อ่านให้ฟังอ่ะ ยิ่งรู้จักมนุษย์มากขึ้น Proximus ยิ่งเลว
ยิ่งรู้ว่าชนชั้นปกครองคืออะไรอะไรเงี้ย
ใช่ ยิ่งกลายเป็นมนุษย์อ่ะ ยิ่งน่ากลัว
เออ
ไม่ต่างจากตอนภาคเก่าของซีซ่า ซีซ่าอยู่กันเองไม่เป็นไร
อืม
เป็นคำสอนที่ดีด้วย รวมกันแข็งแกร่งแต่โคบ้าที่เริ่มเรียนรู้มนุษย์
อืม
เริ่มเห็นความรักโลภโกรธหลงของมนุษย์
อ่า
เริ่มน่ากลัว
อ่า เออพอพูดงี้เข้าใจเลยคืออีกอย่างหนึ่งคือความลึกอีกอย่างผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนช่วงเริ่มต้นที่ยังไม่เข้าสู่อะไรเลยอะยุคก่อนประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยยุคนี้ยังไม่มีการจดบันทึกหลังจากนี้อาจจะมีการจดในเรื่องนี้ก็พูดว่านี่คือวิธีการจดบันทึกความรู้หรือว่าจดบันทึกความคิดลงในนี้อะไรเงี้ยซึ่ง
อืม รู้จักสัญลักษณ์แต่ยังใช้ไม่เป็น
เออ เออแล้วอีกอย่างคือว่าในยุคนี้มันเหมือนศาสนาอะเหมือนพระเจ้าอะบูชาเทพอะไรเงี้ยซึ่ง
คำสอนที่ส่งต่อกันมาจากใครสักคน
ใช่ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่บูชาคำสอนบูชาเทพเจ้าแล้วก็หาเจ้าลัทธิอะไรบางอย่างซึ่งคล้ายๆมนุษย์นะคล้ายๆมนุษย์แล้วก็เหมือน recap เอาลิงมา recap พฤติกรรมมนุษย์อะตอนนี้คือลิงมันครองใช่ไหมครองไปหมดแล้วตอนของซีซ่า
อืม
ภาคสามใช่ไหมที่ซีซ่าตอนสงครามตอนนั้นสุดท้ายที่ภาคสาม ตอนนั้นมันทั้งโลกยังลิงครองไปหมดหรือว่าแค่ซานฟราน
มันพูดถึงว่ามันตัดขาดการติดต่อไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงบ้าง
อ่าอ่าอ่ามันเป็น failed state อะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันโฟกัสอยู่ที่อเมริกาที่เดียวน่าจะเป็นซานฟรานที่เดียวด้วยซ้ำไป จุดเริ่มต้น Ground Zero ของเหตุการณ์ไง
อ่า
แล้วก็มัน set up หลายอย่างนะในภาคสามอ่ะถึงแม้จะเป็นภาคจบของซีซ่า แต่มันทำให้เห็นว่าอ๋อลิงขึ้นมาปกครองตัวเองได้ยังไง การปลดแอกของลิงเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
แล้วก็มนุษย์ทำไมถึงได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่ว่า ไวรัสฆ่ามนุษย์เท่านั้น
อืม
แต่ไวรัสทำให้มนุษย์โง่ลงด้วยทำให้มนุษย์สูญเสียการพูดจาด้วย เพราะว่าไอ้ simian flu อ่ะที่มันพูดถึงไว้ตั้งแต่ในหนังภาคแรกเนี่ย
อ่าอ่า
ก่อนหน้านั้นเนี่ยยาตัวนั้นนะยาที่เจมส์ฟรานโกคิดไว้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันช่วยรักษาใช่ไหมรักษาโรครักษาฟื้นฟูสภาพร่างกาย
ใช่
แต่ว่ามันโดนคล้ายๆมันวิวัฒน์วิวัฒน์ของไวรัสอ่ะมันเป็นไวรัสไงตัวนั้นเป็นไวรัสเป็นเชื้อโรคอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันวิวัฒนาการพอเข้าสู่ลิงเนี่ยมันกลายเป็น simian flu
อืม
กลายเป็นโรคระบาด
อืมอืม
ที่มนุษย์บางคนที่โดนตายเลย
อ่า
กับบางคนที่โดนแล้วเกิดอาการเหมือนถดถอยทางสติปัญญา
อ่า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 
สูญเสียความสามารถในการพูดไวรัสอ่ะมันปรับตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืมอืม
และในภาคสามอ่ะ War of the Planet of the Apes อ่ะก็จะเห็นว่ามันส่งผลรุนแรงกับ มนุษย์ไอไวรัสตัวเนี้ย ตัวละครหลายตัวที่โดนอ่ะในถ้าพวกทหารอ่ะก็โดนอะไรเงี้ยแต่ไวรัสนี้ไม่มีผลกับลิง มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้เห็นคนที่เหมือนกลายเป็นสัตว์ป่า
อ่า อ่า
มนุษย์กลายเป็นสัตว์ป่าในหนังภาคนี้ไงมันไม่ใช่แค่ว่าลิงฉลาดขึ้น
อืม
แต่มนุษย์ถดถอยไปด้วยแล้วในหนังภาค Kingdom เนี่ยเราจะเห็นว่า คนที่อยู่ในบังเกอร์บางคนก็ต้องใส่ชุดป้องกันเพราะว่า เชื้อไวรัสเนี้ยมันระบาดทั่วทั่วทุกที่อยู่ในอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ อ่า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 
คนในบังเกอร์เองก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะว่า อันตรายยังไม่รู้ว่าโดนไวรัสได้ยังไงหรือจะใช้อะไรรักษาไวรัสตัวนี้อยู่
งั้นแสดงว่ายายน้อง เมย์
เม
อาจจะไม่ตอบสนองแบบอะไรเป็นเหมือนอลิสอะ
ใช่ในชุดของซีซ่าในภาคสองอ่ะมันก็พูดถึงว่ามนุษย์บางคนก็สามารถปรับตัวได้
อ่า
คือมีภูมิต้านทานโดยธรรมชาติอ่ะ
อ่า อืม
โดยเฉพาะคนที่เกิดในยุคหลังเกิดโรคระบาดยุคที่หลังจาก simian flu ระบาดเนี่ย
อ่า
เด็กที่เกิดมาใหม่อ่ะอาจจะมีภูมิต้านทานโดยธรรมชาติเหมือนที่เมย์เป็นก็เลยสามารถอยู่บนพื้นผิวโลกได้ปกติโดยที่ไม่ต้องใส่ชุดป้องกัน
อืม อ่า อ่าอ่า
แล้วก็สติปัญญาไม่ถดถอยด้วยสามารถพูดจาได้เนี่ยซึ่งมีไม่กี่คนนะจากที่มันเล่าที่มัน
อืมอืม
set up ในหนังภาคนี้ที่มันเล่าว่าอ๋อนี่ Echo ตัวเนี้ยมันใช้เรียกมนุษย์ว่า Echo
อ่าอ่าอ่า
Echo อย่างเมย์เนี่ยมันพิเศษมันไม่เหมือน
อืม
Echo คนอื่น
อืม
ซึ่งเหลือน้อยนะอย่างตัวละครของวิลเลียมเอสเมซี่ก็อีกคนหนึ่งที่
อ่า
น่าจะมีภูมิต้านทานแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามนุษย์ที่เกิดในธรรมชาติบางคนก็กลายเป็น primitive ไปเลยกลายเป็นแบบ เหมือนยุคโบราณไปเลยอะไรเงี้ย
อืม เออเว้ย work ว่ะ work ว่ะพอมานั่งเรียบเรียงดูในเนื้อเรื่องแล้ว work ว่ะ work ว่ะและอย่างนี้ก็แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีอันไหนที่จะถูกหล่นหายในเรื่องทุกภาคเหมือนยังคงอยู่นะ
ใช่ ภาคเก่าตั้งแต่ปี หกแปด มันมีอยู่ห้า
อืม
ภาค ก็ไม่ได้บอกว่าอันเนี้ยไม่เกี่ยว
อืม
หรือแม้แต่ภาคของทิมเบอร์ตันเองอ่ะ ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกัน
อ่า
แต่มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าภาคของซีซ่าเนี่ยมันเหมือนเป็นการ reset ตัวเองย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้น
เออ เออ
เพราะว่าไอปีหกแปดอะมันเกิดขึ้นก็คือพอมนุษย์นักบินอวกาศตกมาบนดาวดวงนี้ปุ๊บก็เห็นว่าลิงครองโลกแล้ว แต่ไม่รู้ที่มา
อ่าอ่าใช่ใช่
ไม่รู้ว่าลิงครองโลกได้ยังไงแค่เฉลยตอนจบว่าเฮ้ยฉันอยู่บนโลกนะไม่ใช่ดาวดวงอื่น
อืม
มันเลยเกิดคำถามว่าแล้วลิงครองโลกได้ยังไง เวอร์ชันของซีซ่าเนี่ยก็เลยเป็นการอธิบายตั้งแต่ day one เลยอะ
อ่าอ่า
ว่าลิงครองโลกได้ยังไง ไอไวรัสตัวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พัฒนาการจากซีซ่า day one ตรงนั้นน่ะมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ใน Kingdom คือ สามร้อย ปีต่อมา
อืมอืมอืม
ซึ่งวิวัฒนาการของลิงก็เรื่องนึง การสร้างสังคมของลิงก็อีกเรื่องนึงที่มันพยายามจะ set up ก่อนที่จะใกล้ไปถึงของเวอร์ชันปีหกแปดก็ได้ไง
อ่าอ่า
โดยที่ช่องว่างตรงนี้มีให้เล่าอีกเยอะเลยอ่ะเออ
เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก
ใช่ นี่ สามร้อย ปีนี้เราถือว่าเร็วเลยนะ
ใช่
<chuckles> ถือว่าแบบขยับเร็วมากเลยนะ เออ
เราต้องว่ากันที่ สองพันสิบเอ็ด Rise of the Planet of the Apes ที่เป็นภาคซีซ่าภาคแรก
ก่อน อ่า ภาคซีซ่าใช่
ที่เราได้เห็นเลยว่าลิงพวกนี้เกิดจากห้องทดลองอ่ะคือความฉลาดของมันเกิดจากห้องทดลองล้วนๆเนี่ยถ้าจะนับเรียงจริงๆคือนั่นคือปฐมบทแล้วก็ภาคสองจะเป็น
อืม
Dawn of the Planet of the Apes ก็คือ
อืม
พอไวรัสมันแพร่กระจายกลายเป็นว่าเราเห็นว่าซานฟรานเป็น failed state ไปเลยแล้วก็กลายเป็นลิงครองไปเลยแล้วก็ถูกตัดขาดออกจากโลกหนังเล่าประมาณนั้นนะแล้วก็ภาคสามเป็น
อืม
War of the Planet of the Apes ซึ่งปีสองพันสิบเจ็ดก็เป็นภาคสุดท้ายจบไตรภาคของซีซ่า
เหมือนกับว่าเป็นบทสุดท้ายของมนุษย์ละกันที่เหลือรอด เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า
เออ
ความพ่ายแพ้มันเกิดขึ้น
อืม
วานรชนะครองโลก ซีซ่าปลดแอก ลิง
อ่า
ในไตรภาคของซีซ่ามันยังรู้สึกว่ามนุษย์ยังมีส่วนสำคัญอยู่
ภาคสอง Dawn of the Planet of the Apes คือมนุษย์ยังเข้าไปเพื่อที่จะล่าภาคสามคือยุทธหัตถี
ใช่ คือภาคสองมันเหมือนพยายามแย่งอำนาจกันน่ะ
อืมอืม
มนุษย์ยังมีโอกาส
อืม
ที่อยากจะกลับมามีพื้นที่บนพื้นโลกอะ แต่ธรรมชาติพิสูจน์แล้วว่ามนุษย์อยู่ไม่ได้ในธรรมชาติแบบนี้
อืม
ยังต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเยอะแยะมากมาย
อ่า
ฟงไฟฟ้าอาวุธอะไรก็ตามเนี่ย แต่ลิงไม่จำเป็น
อืม
ลิงกลมกลืนธรรมชาติแล้วใช้ธรรมชาติเป็นอาวุธมนุษย์อยู่ไม่ได้ อันนี้ยังไม่นับรวมเรื่องไวรัสนะ
อืม
แล้วพอภาคสามเนี่ยชัดเจนว่ามนุษย์เนี่ย เรียกว่าเสียท่าแล้วอ่ะเสียท่าลิงแล้วอะ
อืม
เสียท่าวานรแบบเต็มร้อย แล้วบทพิสูจน์ก็ทำให้เห็นว่าซีซ่าสามารถปลดแอกตัวตนตัวเองด้วยนะ
อืม อืม
ตัวเองที่เคยยึดติดอยู่กับผู้เลี้ยงเนี่ยที่เป็นมนุษย์เนี่ย
อา
ตอนภาคสามนี่คือหลุดพ้นแล้ว กลายเป็นผู้นำ
อืม
ไม่ใช่แค่ผู้นำฝูงลิง แต่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของวานรทั้งหมด
อา
แทบจะไม่ต่างจากโมเสสที่พาคนหลุดไปจากอียิปต์อะ
อืม
จากผู้กดขี่แล้วกันนะ ซีซ่าก็อยู่ในฐานะนั้น อยู่ในฐานะของผู้ปลดแอกวานรออกจากการถูกกดขี่ของมนุษย์
อืม
ซึ่งไอไอเดียเนี้ยมันโดนมาต่อยอดใน Kingdom ด้วยที่ซีซ่าเปรียบเสมือนศาสดาอย่างที่บิ๊กบอกมันเป็นศาสนา
อืม มันเป็นศาสนา
ใช่ ซีซ่าคือศาสดาเลย เท่าแต่ว่าคำสอนของซีซ่าเนี่ยมันโดนแปลไปหลายที่หลายแบบ
บิดเบือน มันมีหัวรุนแรง กลุ่มหัวรุนแรง
ใช่ ใช่ เพราะว่าในหนังเนี่ยมันก็พูดถึงว่ากลุ่มลิงอะอยู่กันเองโดยอิสระ
อืม
คือไม่ได้เป็นประเทศไม่ได้เป็นชุมชนไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย แต่ละที่ก็เกิดเป็นชุมชนลิงเยอะแยะมากมาย
อืม
Proximus ก็
มันมีหลายเผ่าอย่างไอของโนอาห์ก็คือเผ่าอินทรี
Proxim เอ่อ ใช่ ใช่ Proximus Caesar ก็เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่
อ่า อืม
พออยู่ด้วยตัวเองอะ แล้วเรียนรู้หรือจดจำอะไรบางอย่างมาเนี่ย มันก็มาตีความในสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์
อืม
คนที่ยึดหลักการโดยตรงแบบราก้าเนี่ย ก็จะตีความไปอีกแบบนึง
อ่า
ที่พยายามจะถนอมรักษาคำสอนของซีซ่าต้นฉบับไว้ให้ได้อะไรเงี้ย ส่วนเผ่าอินซีของโนอาเหมือนไม่เคยรู้จักซีซ่าเลยด้วยซ้ำ
เออ
เขาอยู่เขาพัฒนาตัวเองมาจากสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองเป็นเนี่ย เป็นคนละเผ่ากันเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าจะมีอีกหลายเผ่าอ่ะ เผ่าลิงแบบเนี้ย ในอาณาจักรของไอ้วานอนเนี่ย เราคิดว่าตอนนี้หนังมันพยายามจะค่อยๆเปิดเผยไง ว่ากลุ่มวานอนมันอยู่กันยังไง สามารถ set up โลกของวานอนทั้งหมด ค่อยๆเปิดมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งฮะ ตอนนี้เราเห็น
อ่า
Proximus เราเห็นโนอา อาจจะมีอีก
อืม อืม อืม
แล้วการที่บอกว่าจะเกิดหายนะเกิดสงครามระหว่างมนุษย์กับลิงเนี่ย มันก็ยังเป็นไปได้ว่าจะจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ถึงกับย้อนรอยของซีซ่าหรอกนะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คือกลุ่มมนุษย์เป็นกลุ่มต่อต้านที่สามารถสื่อสารกันได้แล้ว สามารถติดต่อได้แล้ว รู้แล้วว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอะ
อ่า
แล้วก็ยังมีขุมกำลังที่แอบซ่อนอยู่ทั่วโลกอย่างในหนังภาคนี้ที่มันเห็นบังเกอร์ที่เก็บอาวุธไว้มากมาย
ใช่ใช่
ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะมีที่เดียวด้วย
โอ้ย มันมีอีกเยอะ มันสื่อสารกันอยู่
ใช่ เดี๋ยวมันต้องตามสืบแล้วจะต้องรู้ แล้วความสงบ สามร้อย ปีจะสิ้นสุดเมื่อมนุษย์คลืบคลานขึ้นมาจากหลุม แล้วมาจับอาวุธเพื่อจะทวงคืนโลกจากลิงนี่แหละ
อืม คือผมชอบความลึกตรงนี้ของมันประมาณหนึ่งนะ คือมันเหมือนเอาศาสนามาล้อ ล้อไปกับโลกของซีซ่าว่า คือสุดท้าย โลกเราก็ผ่านยุคของรัฐศาสนามาแบบปกครองโดยศาสนาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็มีความรุนแรงเกิดขึ้น ซึ่งกลายเป็นแบบเนี้ย มันมีคนหาช่องว่าง ซีซ่ามีคำสอนหนึ่งคือรวมกัน เราแข็งแกร่ง เราเป็นลิงต้องรักกันอะไรเงี้ย คือแบบมีพระไตรปิฎก มี
ไบเบิล
ไบเบิลอะไรเงี้ย มีอัลกุรอานของตัวเองอะไร
อา
ซีซ่าก็จะมีแบบนั้น
อา
ซึ่งมันก็จะมีกลุ่มคนบางกลุ่มคนที่เอามาใช้ได้แบบบิดเบือนและหาประโยชน์เข้าตัวเอง มันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนล้อไปกับไปกับกิมมิคของศาสนาประวัติศาสตร์ศาสนาของโลกอะไรเงี้ย
อืม ประวัติศาสตร์ เออ อืม
ซึ่งมาไอตัวไอราก้าไอตัวนี้ก็แบบเฮ้ย work ว่ะ คือราก้าก็มีเผ่าของตัวเอง แล้วราก้าก็เป็นเผ่าหนึ่งที่เชื่อในศาสนาแบบซีซ่าที่ไม่ตรงกับไอพวก
อืม
Proximus
อืม
แล้วราก้าก็โดนกวาดล้าง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้ Proximus ก็ใช้ concept ในทางศาสนาซีซ่าแบบตัวเองเนี่ยแหละ มาละลานคนอื่นเขารวมกันลิงพวกเราไอ้พวกเนี้ย คือมันเลยกลายเป็นเออผมชอบกิมมิคตรงนี้มากเลยว่ะ แล้วแบบ
อืม
work มาก work มาก ทำให้เห็นมิติไอ้พวกเนี้ย ซึ่งทำให้โอ้โห มันจะเล่นอะไรได้อีกเยอะเลยอะถ้ามันจะเล่นตามล้อบริบทวิวัฒนาการของสังคมมนุษย์นะ มีอะไรให้มันเล่นอีกเยอะเลยอะ
ใช่ ๆ น่าสนใจมากนะว่าเขาจะไปไกลแค่ไหน เพราะว่าคือหนังเรื่องเนี้ยมัน take time ดีมาก คือ สามร้อย ปีอะ สามร้อย ปีโดยที่ไม่มีบันทึกอะ หรือไม่สามารถจะอ่านบันทึกได้อะ ตอนนี้ภาษายังไม่เกิด
อ่าอ่า
พูดง่ายๆ
อ่าอ่า
สัญลักษณ์มีแค่เป็นสัญลักษณ์พื้นฐาน ยังไม่ได้ตีความ ไม่ได้ให้ความหมายสัญลักษณ์แบบชัดเจน
อ่า
แม้แต่สัญลักษณ์ของซีซ่า สัญ สัญลักษณ์ที่มันมาจากหน้าต่างนะ สัญลักษณ์ของซีซ่าเนี่ย
ใช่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 
นะ ซึ่งมันกลายเป็นแค่ symbolic แค่อย่างเดียวที่มีอยู่ แต่ว่าการที่จะสื่อสารข้อมูลจากอดีตมาถึงยุค
อืม อืม
สามร้อย ปีในยุคของโนอาห์เนี่ย มันยังไม่มีไง
อืม
มันเป็นแค่เรื่องเล่าตำนานจากผู้สูงอายุ จากผู้เฒ่าผู้แก่ในชนเผ่า
อ่า
ของแต่ละเผ่าด้วยนะ เล่าไม่เหมือนกันด้วย
อืม
เผ่าของลาก้ากับเผ่าของโนอาห์เล่าไม่เหมือนกัน ไม่ต้องนับ Proximus เลยนั่นมันเขียนขึ้นมาใหม่
เออ
เขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ซึ่งนี่คือเกร็ดประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์เราตั้งแต่แรกกันแหละ เมื่อเราไม่มีบันทึกกว่านักโบราณคดีจะตีความได้อะ
อืม
จากสัญลักษณ์ต่างๆตามถ้ำเนี่ย ซึ่งไม่รู้มนุษย์เราอยู่มายังไงช่วงนั้นนะ ที่ไม่มีบันทึกอะ ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ซึ่งนี่แหละคือมันกำลังจำลองภาพเหล่านั้นผ่านวานรเหล่านี้
อืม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 
น่าสนใจนะ อย่างที่บิ๊กบอกเลยว่า มันแล้วมันจะตีความประวัติศาสตร์มนุษย์เราเนี่ยให้เป็นยังไงได้อีกในโลกของวานรไง เรามีปัญหาเยอะแยะมากมาย สงครามสงคราม การแข่งแย่งศาสนา การเมือง โอ้โห เพียบ น่าสนุกมาก
และ และนี่ตอนนี้คือมันไปถึงในเนื้อเรื่องก็คือไปถึงขนาดที่ สุดท้ายเมย์ก็เลือกที่จะไม่ได้เข้าร่วมกับฝั่ง
วานร
วานอน ถ้าเป็นเจมส์คาเมรอนก็จะให้เมย์เข้าร่วม ถ้าเป็นเจมส์คาเมรอนก็เหมือนให้เจคไง
นะ
เจคก็จะเข้ากับนาวีอะไรเงี้ย
ใช่ๆๆ
ซึ่งถ้าให้น้องเมย์มาเข้าร่วมกับโนอาอะไรเงี้ย
อืม กับโนอา
มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ มันจะไม่เหมือนเจค
ใช่ๆ
โอเค ตอนนี้โจ๊กขำๆ แต่ว่าเลยรู้สึกว่าบทของเมย์ที่ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้ที่สุดท้ายแล้วก็แตกหัก ก็คือยังไงซะวันหนึ่งต้องมาปะทะกันอีก
เรามองว่าหนังอะมันไปทางนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือตอนนี้โอเคเราเห็นใจลิง
อืม
เพราะเราผูกพันกับโนอา หนังฉลาดมากในการให้เวลากับโนอาจนคนดูรู้จักโนอาดีมาก แต่เราไม่รู้จักเมย์สักเท่าไหร่ รู้จักเป็น character ที่ลึกลับแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าจุดสำคัญก็คือสิ่งที่เมย์คิดตอนเนี้ย สิ่งที่มนุษย์ที่เหลืออยู่คิดเนี่ย เห็นลิงเป็นศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
เรามองอย่างนี้เลย คือการแข่งแย่งชิงคืนโลก
อ่าอ่า
เท่านั้น
อ่า อ่า
มนุษย์ทุกคนที่อยู่ในบังเกอร์อะ สามร้อย ปีผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครผูกพันกับวานรแล้ว
ใช่ใช่ มันเหมือนไม่ connect อะไรกันแล้ว
ไม่ connect แล้ว แล้วอยากให้โลกกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ก็คือ set zero ลิง
ดี ใช่ ดีไม่ดีอ่ะจะโดนสั่งสอนว่าลิงคือศัตรูแบบ ต้องกำจัดทิ้งเท่านั้นน่ะ
เป็นนาซีอ่ะ สอนสอนแบบนาซีอ่ะ
ใช่ ไม่งั้นคุณจะไม่มีที่ยืนบนโลกมนุษย์ ถ้าลิงยังอยู่
อืม ก็อยู่อย่างนี้ต่อไปอยู่ในบังเกอร์ต่อไป
ใช่ เรามองว่านั่นคือคำสอนที่เกิดขึ้นในบังเกอร์ ที่มนุษย์สอนกันมาตลอด สามร้อย ปี
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมย์คืออะไร เมย์เนี่ยมาเห็นในความเป็นจริง แล้วเห็น เออว่ะ ลิงก็ไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดนะ
ลิงมันมีอารยธรรมไม่ได้ต่างจากมนุษย์นะ มันก็มีสังคมของมันที่มันไม่ต่างกันอ่ะ
ใช่ แต่เมย์ก็เห็นความเลวร้ายของลิงเหมือนกัน เพราะพ็อกซิมัสคือด้านลบสิ่งที่มนุษย์หวาดระแวงมาตลอด
อืม
สามร้อย ปีอะ ก็คือพ็อกซิมัส
อืม
แต่พ็อกซิมัสก็ไม่ผิด
อืม
พ็อกซิมัสก็ทำเพื่อดำรงไว้ซึ่งเผ่าพันธุ์ตัวเอง
อ่า อ่า ไม่ต่างจากมนุษย์
นี่คือการ ใช่ ไม่ต่างจากมนุษย์ นี่คือการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต
อืม
ถ้าคุณยอม คุณก็สูญพันธุ์
อืม
ตอนนี้ในโลกของ Planet of the Apes เนี่ย ไม่มีใครผิดเลยแม้แต่คนเดียว
อ่า
ลิงทั้งสองแบบนะ ทั้งรักสันติและรักสงครามไม่ผิด
อ่า
เพราะเขาทำเพื่อการอยู่รอด มนุษย์ก็ไม่ผิด เพราะทำเพื่อความอยู่รอดเหมือนกัน
Proximus ที่มันพยายามจะทลายไอ้ตัวบังเกอร์ที่มีอาวุธเก็บไว้อะ
อืม
เพราะมันจะตั้งกองกำลังไว้สำหรับรอวันหนึ่งที่จะมีเหตุอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องป้องกันตัวเองให้ให้แข็งขึ้นเรื่อยๆอะ
ใช่
แข็งขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆ
ถูกต้อง
มันไปในทางนั้นไง Proximus มันไปในทางนั้น มันไม่ได้เลวโดยกมลที่ไปที่มาของการกระทำมันเข้าใจได้ ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนบูชานี้แล้วก็ชนชาติมันเป็นชนชาติอารยัน
ใช่ มันกำลังก่อตั้งอาณาจักร
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้นของอียิปต์หรือเปล่า นี่คือจุดเริ่มต้นของโรมันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ แล้วผมอะมองในสังคมมนุษย์ จริงๆแล้วสังคมมนุษย์เราทุกวันเนี้ย ที่เรามาอยู่ทุกวันนี้ได้อะแต่ก่อนมันก็เป็นของคนอื่นมาก่อน
ใช่ ก็แก่งแย่งกันอย่างเงี้ยแหละ
มันไม่ใช่สปีชีส์เราอะ แต่ตอนเนี้ยเหมือนเราฆ่าทุกอย่างรกร้างถางพงทุกอย่างได้
ใช่ใช่
แต่ก่อนมันก็เป็นป่าเป็นทุ่งเป็นอะไรทั้งหมด งั้นกูก็ไล่
อืม <chuckles>
ไล่เก็บเอาให้หมดสัตว์มึงก็ต้องหนีออกไป
ใช่
และสัตว์มันก็มองอยู่ในป่า ตอนนี้สัตว์อยู่ในป่านะ มันมองเข้ามา มันก็เหมือนมองแสงไฟที่อยู่ในเมืองแล้วแบบ แม่งแต่ก่อนเคยเป็นของบรรพบุรุษกู
ใช่
เออ อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยรู้สึกเออเนาะคอนเซปต์ล้อกันไปล้อกันมากิมมิคแบบเนี้ยมันเหมือนแบบ เออ พอเสร็จก็กลายเป็นว่า ไอสิ่งที่พวกลิงพวกเนี้ย มันก็แค่ทำเหมือนมนุษย์แต่ก่อนนั่นแหละ ไม่ต่างกัน
มันคือการวิพากษ์วิจารณ์โลกมนุษย์ตามความเป็นจริงนี่แหละ แต่ใช้สมมุติฐานในการเล่าเรื่อง
อืม
ว่าถ้ามันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นตามหลักวิชาการนะ อย่าลืมสิว่าลิงขึ้นมาครองโลกได้เพราะวิทยาศาสตร์นะ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะ ไม่ใช่เวทมนต์นะ
อ่า
นี่คือไซไฟพันธุ์แท้
อ่าอ่า
แล้วมันก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์ความเป็นไปทางสังคมของมนุษย์โลกได้ตามหลักประวัติศาสตร์ ตามหลักสมมติฐานที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ย มันก็คือการอ้างอิงโลกมนุษย์เรานี่แหละ แต่ว่าเล่าในฐานะที่เป็นลิงแล้วกัน เป็นตัวแทนอะ เป็นตัวแทน
เออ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 เราก็เลยยังไม่แน่ใจว่ารอบหน้าถ้าเกิดว่าสังคมอารยธรรมของฝั่งโนอาไปไกลกว่านี้ ฝั่งลิงไปไกลกว่านี้ ไม่รู้เขายังจะเล่าเรื่องเมย์ต่อไปหรือเปล่านะ ถ้าเกิดยังได้เจอกันอีก มันคงจะมีคอนฟ lict อะไรอีกหลายๆอย่างที่เราจะได้เห็นภาพว่าแบบ เออ สรุปแล้วเมย์ยังจะคิดเหมือนเดิมไหมว่าลิงยังจะทนดูมนุษย์กับลิงสู้กันได้อีกไหม หรือมนุษย์จะไปกวาดล้างลิงอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไหวอยู่ไหมอะไรเงี้ย
เรามองว่าเขาไม่น่าจั๊มเวลาเยอะขนาดนั้นนะ
ที่ว่าอาจจะทิ้งภาคเมย์ไปเลยใช่ไหมมันคงคงไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ๆอืม
คงคงจะต้องมีอะไรให้เราต่อ ในตอนสุดท้ายเราเห็นเลยว่าสุดท้ายไอ้กล้องดูดาวตัวนั้นที่อยู่ในหอดูดาวร้าง เราก็ยังไม่เห็นว่าข้างบนมันคืออะไรอ่ะ
ใช่ ๆ ไม่ เราอะนั่งคิดอยู่ว่า เขาจะจบแบบเหมือนหนังเวอร์ชันเก่าหรือเปล่า ที่แบบพอเห็นแล้วมันคืออะไรสักอย่างที่ทำให้อึ้งอะ
เออ
คือนับไปปี หกแปด Charlton Heston ขี่ม้านึกว่าหนีพ้นมาจากพวกลิงแล้ว มาเจอ นึกว่าจะกลับโลก กลับไปในอดีตได้หรืออะไรสักอย่างนะ แล้วไปเจออนุสาวรีย์ โอ้โฮ ช็อกนี่คือโลกเหรอ
อ่า
อะไรเงี้ย
เออ
เวอร์ชันของ Tim Burton Mark Wahlberg กลับมาสู่โลกปัจจุบันได้ นึกว่าแบบ เฮ้ย เรากลับมาสู่อเมริกาแล้ว
เออ
ไปเจออนุสาวรีย์ของ Abraham Lincoln
อ่าอ่า
แต่เป็นหน้าลิง
ใช่ใช่ใช่
เออ อันนี้กลายเป็นว่าเราก็นึกว่ามันจะเล่นมุกเดิมอีกในหนังภาค Kingdom นะแบบ
เออเออเออ
คือตั้งแต่ตอนกลางเรื่องเลยที่ดูดาวกันเนี่ย ดูหอดูดาวกันเนี่ย แล้วภาพที่เห็นคืออะไรวะ
เออเออเออเนี่ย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 
สุดท้ายแล้วมันก็จบแบบที่ไม่ให้เห็น
เออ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 
ซึ่งน่าสนใจนะว่าคืออะไร
ซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่โนอาเห็นน่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเห็นอะไร ตอนที่พวกแก๊งโนอากับเมขึ้นไปใน รังที่มีอาวุธอะคลังแสงอะ
อืม
มันก็จะมีระบบสุริยะจำลองแล้วก็
อืม ๆ
โนอามันก็ไปเล่นหรือว่าตอนเนี้ยเรากำลังมีอะไรอยู่นอกโลกอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเห็นนะตอนนั้นคือสิ่งนี้หรือเปล่าเห็นอะไรในหอดูดาวร้างอันนั้นอะ
ใช่ คือทฤษฎีมีเยอะมากนะ คืออย่างแรก อะ เอาแบบโลกสวยก่อน
อ่า
การที่โนอาห์ได้เห็นกล้องดูดาวเนี่ย อาจจะเห็นว่าจักรวาลมันใหญ่โต เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังเหมือนที่ในยุค
อ๋อ
ยุคหนึ่งที่มนุษย์สามารถมองเห็นจักรวาลได้
มองเห็นอ่า
มองเห็นดวงดาวได้ แล้วรู้ว่าโลกเป็นแค่ดาวดวงเล็ก ๆ ที่อยู่ในจักรวาลที่กว้างใหญ่แล้วกัน
อ่าแค่นั้น
นี่คือโลกสวยเออ
อืม
ทำให้เห็นว่า เออ มัน ชีวิตไม่มีลิมิตแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
แต่น่าสนใจคือตอนที่เมย์เข้าไปดู
อ่า
เมย์ไม่ได้ทึ่งกับสิ่งที่เห็น แต่เหมือนกลายเป็นว่าเมย์เนี่ยไปเห็นอะไรที่มันมีความหวังเป็นประกายขึ้นมาในตาใช่ไหม
อ่า อ่า
ทฤษฎีมีอยู่ว่าเมย์อาจจะเห็นสถานีอวกาศที่อยู่ในนอกโลกก็ได้
เออเออเออเนี่ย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 
ซึ่งมันเชื่อมโยงตรงที่ว่าตอนที่เกิดหายนะเกิด Simian Flu เนี่ย มันอาจจะมีมนุษย์ส่วนหนึ่งที่หนีออกไปตั้งอาณานิคมใหม่นอกโลกในฐานอวกาศก็ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า สามร้อย ปีผ่านไปเนี่ย มันไม่มีการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน
อ่า
ไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นเหมือนอีไลเซียมอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มันก็ไม่รู้ว่าบนโลกเนี่ยมีมนุษย์เหลือรอดอยู่
มันเข้าไปไม่ได้อ่ะ
เออ ติดต่อไม่ได้ก็ไม่ลงไม่เสี่ยงลงไป
เออ
กลายเป็นพื้นที่อันตรายที่มนุษย์จากอวกาศไม่ยอมลงมา
อืมแล้วตอนนี้มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆพื้นที่ที่แบบมันเกิดโรคระบาดอ่ะ
ใช่ ตัดขาดอะ แล้วการที่เมย์เห็นเนี่ยมันมือความหวังไง ว่าเราจะหลุดพ้นไปจากโลกนี้ โลกที่ ที่ลิงครองโลกอะ
อ่า
คือโอเค มันอาจจะไม่เกี่ยว นี่คือคิดเองนะ <chuckles> คิดเองเลยนะ
เออเออเออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เมย์ได้มา ก็คือวิธีการติดต่อสื่อสารระหว่างดาวเทียม
อ่าอ่า
อุปกรณ์ที่สำคัญที่ขาดหายไป
อืม
แล้วถ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้มันสามารถเป็นตัวเชื่อมโยงไปถึงสถานีอวกาศได้
อืม
ก็น่าลุ้นนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
ส่วนหนึ่งก็คือมันมีคำสัมภาษณ์ของผู้กำกับเองนะ ผู้กำกับบอกว่าเขาจะไม่เล่นให้ออกแนวแฟนตาซี ไม่มีการย้อนเวลาแล้ว
อ่า
คือเวอร์ชันเก่าเนี่ยย้อนเวลาเป็นว่าเล่นบ่อยมาก
เออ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 
ซึ่งผู้กำกับคนนี้ที่น่าจะมารับผิดชอบไตรภาคใหม่ของโนอาเนี่ย เขาบอกเขาจะไม่เล่นประเด็นนั้น เขาจะเล่นเป็นไซไฟแบบแท้ๆ
อ่า อ่า
ซึ่งสถานีอวกาศเป็นไปได้ ก็น่าสนใจว่าสิ่งที่เห็นคืออะไร คือมันทิ้งไว้ดีไหม คือ
อ่า
ไม่ได้ให้ความสำคัญจนถึงขนาดไม่เข้าใจว่าคืออะไร หรือเกี่ยวกับเนื้อเรื่องภาคนี้ โดยที่หงุดหงิดว่า เฮ้ย คืออะไรวะ ทำไมไม่เฉลย ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ทิ้งให้คนดูคิด เนื้อเรื่องในภาคนี้จบแล้วสมบูรณ์แล้ว
อ่า
เท่าแต่ว่าทิ้งเชื้อเนี่ยคือการทิ้งเชื้อของแท้
มันทิ้งไว้ใหญ่มากมันชัดมากอะในกลางเรื่องว่าแบบโหมันมันมีอะไรบางอย่างแน่ๆมันมีอะไรบางอย่างแน่ๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่แหละอย่างที่บิ๊กบอกเลยว่า สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับวานรในไตรภาคใหม่ ถ้าสมมติว่า Kingdom นี่เป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาคนะ เรานี่อยากให้มันเป็นไตรภาคละ
อืม
ถ้า Kingdom เป็นจุดเริ่มต้น แล้วความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับลิงจะเป็นยังไง
อืม
คือถึงว่าเมย์เนี่ยมาเรียนรู้มาเห็นแล้วล่ะ แต่การสั่งสมการสั่งสอน สามร้อย ปียังไงอ่ะ ความคิดของคนที่อยู่ในบังเกอร์อ่ะ
ระบบความคิด
ใช่ มันไม่สั่นคลอนหรอก ที่จะแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก็อยู่ร่วมกันได้ ตัวเมย์คือคำตอบที่ดีที่สุดตอนสุดท้ายที่โนอาถามว่า แล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงต่อ มนุษย์กับวานรจะอยู่ร่วมกันได้ไหม เมย์บอกไม่รู้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เมย์คิดคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนไอ้คนที่อยู่ในบังเกอร์ทั้งหมดได้
ใช่ และคงจะเยอะมากด้วย แต่ละบังเกอร์
ใช่แล้วยิ่งตอนนี้ติดต่อแล้ว ถ้ารวมพลกันได้นะ มันก็มีกองกำลังมากพอที่จะเกิดสงครามครั้งใหม่ได้แน่ๆ
ใช่ เราเหมือนเห็นแก๊งคนบนโลกลงที่แพนดอร่าเลยอะไรเงี้ย คล้ายๆอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่ง
ใช่
เราจะต้องมานั่งดูกันอีกว่า โอเค หลังจากนี้ต้องมาดูวิทยาการต่อไปว่าฝั่งโนอาจะทำอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่ง
อืม
หลังจากนี้มันคงจะต้องเป็นสงครามอีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
และน่าสนใจนะ ถ้าเป็นสงครามมันจะมีสามฝ่าย เรามองงี้นะ
อ่า
ฝ่ายที่เหมือน Proximus ที่แบบว่า เฮ้ย มนุษย์คือศัตรู
อ่า
ถ้ามนุษย์เป็นใหญ่เราเป็นทาสแน่
อืม
ฝ่ายมนุษย์ที่ต้องการทวงคืนโลก อยากกลับไปเหมือนเหมือนเดิม
อ่า อืม
แล้วก็ฝั่งที่เป็นเมย์ที่แบบว่า เฮ้ย มันมีลู่ทางนะ ที่จะทำให้อยู่กันได้อย่างสงบสุขหรือเปล่า
อ่า
แล้วฝั่งมนุษย์เองอ่ะ มันก็จะมีคนที่คิดเหมือนตัวละครของวิลเลียมแฮนเมซี่อ่ะ ที่แบบ
อ่า อ่า
อยากอยู่กับคนที่รอดชีวิตอ่ะ เป็นพวกแก๊งเอาตัวรอดอ่ะ
อืม
ใครก็ได้
อืมอืม อืม
แค่เป็นผู้ชนะก็พอ ฉันอยู่ได้
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า คำถามคือทำไมถึงไปอยู่กับเมย์ ซึ่งเพราะสุดท้ายสร้อยของไอราก้าที่โนอามันอ่า
ส่งทอดมา
โนอามันก็ตัดสินใจให้เมย์ว่า อ่ะ รับไป
มันคือตัวแทนไง
อ่า
สร้อยตัวนั้นคือตัวแทนความสัมพันธ์ที่ซีซ่าเคยมีกับเจมส์ฟรานโกไง
เออ มนุษย์ อืม
กับมนุษย์ เออ <chuckles> กับมนุษย์แล้วกัน
ซึ่งคุณต้องรักษาแบบว่าทีเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าไอชุดความคิดเนี้ยจะไปตกอยู่ที่เมย์แล้วว่าจะทนดูได้ไหม
ใช่
วันที่มนุษย์จะกลับขึ้นมากับลิงอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ปะทะกันเต็มๆ อืม
จะทนดูจะทนดูได้ไหม
ใช่ ๆ
เออ ซึ่งมันเป็นคำถามที่สำคัญ
ใช่
ซึ่งก็จะเป็นภาคต่อไปก็คือ Fallen Kingdom of the Planet of the Apes
ไม่รู้เหมือนกัน
คือ
<chuckles> แล้วสุดท้ายก็เป็น
แล้วก็ Dominion of the Planet of the Apes
ประมาณนั้น <chuckles> เออ นี่ไง เป็นหนังไซไฟเหมือนกัน แต่ความชัดเจนระหว่างสิ่งมีชีวิตธรรมชาติกับมนุษย์เนี่ย Jurassic World ก็เล่นประเด็นคล้ายกันนะ แต่ว่ามันไปไม่ถึง
อืมอืม
นี่ แค่ ภาคของ Kingdom ภาคเดียวเนี่ยก็สามารถเล่าใจความที่เราคิดว่า Jurassic ควรจะเล่าได้ด้วยหนังภาคเดียวด้วยซ้ำสามภาคนั้นยังไม่สามารถตอบโจทย์ประเด็นนี้ได้หรือเขาไม่ตั้งใจจะตอบประเด็นนี้ด้วยซ้ำไป
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเห็นแนวทางนะสำหรับ Kingdom เนี่ยสำหรับ Ape ทั้งหมดเนี่ยเราบอกว่ามันเป็นแนวคิดไซไฟที่น่าสนใจอ่ะอย่างที่บิ๊กบอกแหละมันคือการวิเคราะห์มนุษย์เรานี่แหละผ่านประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของโลกเรานี่แหละประวัติศาสตร์กี่พันปีของมนุษย์เนี่ยมันกำลังโดนวิเคราะห์ผ่านหนังเรื่องนี้อยู่
อืมรอดูกันไป